สวัสดีครับ เป็นนักล่าแดนอีสานนะครับเนาะเดี๋ยว ผมจะพามาเบิ่ง บักฮวงที่ผมเฮ็ดไปในคลิปแรกนะครับเนาะที่ว่า กระตุ้นบักฮวงผูให้เป็นหน่วยนะครับ แต่ผ่านมาได้เดือนครึ่งก็เป็นหน่วยแล้วครับเป็นหน่วยแล้ว วิธีทุกคนก็ที่เคยเห็นแล้วนะครับ ที่ผมบอก นี่ครับ เราไม่ไผ่นะครับ แล้วก็ตอก ตอกใส่ลำต้นมันนะครับ ให้ทะลุ ให้ทะลุอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ผ่านไปจัก จักสิบห้ามือมันก็จะเริ่มเริ่มถิ่มใบครับเริ่มถิ่มใบแล้วก็มัน ดอกมันก็จะจับหน่วยครับแล้วนี่ผ่านไปได้ ประมาณเดือนครึ่งครับสี่สิบ สี่สิบกว่ามือห้าสิบมือแล้วครับในนี้มันก็ออกออกลูกเต็มเลยครับ พี่น้องเบิ่งน้ำกันครับ เป็นหน่วยเต็มเลยครับเนี่ย เห็นไหมครับ ออกหน่วยเต็มเลยครับ เพราะว่าเขาถ้าผู้ใดได้เบิ่งในคลิปแรกนะครับเนาะ ครับผมก็สิได้เอาวิธีกันง่ายๆครับก็เราไม่ไผ่มาแล้วก็ตอกใส่โคนต้นมันให้ทะลุเลยครับให้ทะลุเลย ประมาณจักสิบห้ามือถึงยี่สิบมือนี่มันก็สิ มันสิถิ่มใบมันครับเนี่ย ใบมูนี่ก็สิมันสิถิ่มลงครับถิ่มใบลงแล้วมันสิขึ้นไม้ครับขึ้นใบไม้แล้วมันสิออกออก ออกช่อดอกไม้แล้วก็สิจับลูกเลยครับ อันนี้ก็ผ่านไปได้ประมาณจักสี่สิบห้าห้าสิบมือนะครับเนี่ย ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเนาะถือว่าเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ ก็ว่าทดลองให้พี่น้องเบิ่งให้เห็นค่าตาเลยครับขันบ่สั่นก็สิบ่เสียกันนะครับไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเนาะ คัน ผู้ใดมีบักพุงต้นผูกก็อย่าไปตัดถิ่มนะครับเด้อเฮ็ดคืออย่างผมบอกเนี่ยแหละ ตอนนี้ออกลูกเต็มเลยครับเนี่ย ดกพร้อมครับ ฝากพี่น้องขันผู้ใดเบิ่งแล้วมักก็ ติดตามกดติดตามไปเด้อครับเด้อกดไลค์กดแชร์น้ำเนี่ย เพจนักล่าแดนอีสานนะครับเนาะเดี๋ยวมีแนวดีๆไปต้อนพี่ต้อนน้องนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ ต่อจากคลิปก่อนนะครับขอ ไว้สำนีนะครับสวัสดีครับ